โรมชี้ทักษิณได้กลับบ้านเพราะดีลแลกประเทศ เชื่อนายกรู้เห็นและเป็นประจักษ์พยาน อำพรางให้บิดาได้รับอภิสิทธิ์ชนใช้เส้นสายปกครองบ้านเมืองแลกกับผลประโยชน์ครอบครัว การอภิปรายไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีวันที่2 ปมอดีตนายกทักษิณชินวัตรพักชั้น 14 ในช่วงที่ถูกคุมขังเป็นการใช้อภิสิทธิ์เหนือกฎหมายหรือไม่เมื่อเทียบกับนักโทษคนอื่นเป็นประเด็นที่นายรังสิมันต์ โรมนำมาอภิปรายโดยอ้างว่านายกรัฐมนตรีเป็นประจักษ์พยานรู้เห็นทุกอย่างจะเป็นผู้ที่รู้ดีที่สุดจึงไม่อาจไว้วางใจให้บริหารราชการแผ่นดินต่อไปได้เพราะนายกรัฐมนตรีเห็นประโยชน์แก่บิดาตนเองและครอบครัวเหนือผลประโยชน์ส่วนรวม พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการเอื้อให้นายทักษิณชินวัตรพักชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจต่างได้รับการปูนบำเหน็จหรือการแต่งตั้งดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้นได้ดิบได้ดีจึงคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้ว่าเป็นการตอบแทนทางการเมืองแก่บุคคลที่ให้ความช่วยเหลือ นายรังสิมันต์ โรมยังบอกด้วยว่านายกรัฐมนตรีไปเกี่ยวข้องกับนักโทษแหกคุกอ้างว่าจะนำไปรักษาตัวชั้น 14 อ้างว่าป่วยเข้าขั้นวิกฤตแต่ไม่มีตรงไหนวิกฤตท่านนายกมีส่วนรู้เห็นต่อการปล่อยให้บุคคลภายนอกเข้าพบบิดานายกรัฐมนตรีรู้เห็นท่านยังอำพรางเพื่อให้นายทักษิณได้รับสิทธิเหนือผู้อื่น แค่นี้ยังโกหกและจะให้ไว้วางใจได้อย่างไร นายรังสิมันต์ได้กล่าวช่วงท้ายว่านายกรัฐมนตรีกระทำความผิดครบองค์ประกอบฐานอั้งยี่ซ่องโจรปกปิดการกระทำความผิดโดยชอบด้วยกฎหมายโทษสูงสุด 10 ปีชี้กรณีชั้น 14 ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวชี้เป็นความพังทลายของหลักนิติรัฐเพราะเป็นความสูญสิ้นของกติกาบ้านเมืองที่ใช้เส้นสายปกครองบ้านเมืองด้วยผลประโยชน์ของชาติไปแลกกับผลประโยชน์ของครอบครัวเป็นความเลวร้ายที่สุดของการเมืองการปกครองในยุคของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน